สวัสดีครับ เช้านี้ผมอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่อู่ของ อาจารย์สมใจนะครับการช่าง โดยเฉพาะอู่นี้จะซ่อมรถพวก รถยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่น ซึ่ง การทำงานของอาจารย์สมใจนั้นน่าสนใจมากครับ เดี๋ยวเราติดตามดูว่าเขาทำอะไรบ้าง สวัสดีครับ วันนี้ผมได้มาอยู่ที่จังหวัดประจวบนะครับ ขวามือของผมนั้นก็คือ อาจารย์สมใจนะครับเป็นช่างเรียกว่าคว่ำวอดในวงการรถยุโรปญี่ปุ่น ส่วนมากจะเป็นรถเก๋งนะครับ ความเป็นมาของอาจารย์สมใจนั้น น่าสนใจมากครับ อย่างดู การทำงานนั้นไม่ว่าการแวริ่งสายไฟหรือการแก้รถต่างๆนั้นรถเยอะมากนะครับจอดรอคิว ถ้าจะเข้ามาก็แนะนำให้จองล่วงหน้านะครับ โทรนัดหมายล่วงหน้าค่อยมา อีกหนึ่งสมาชิกที่จะทำโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อมของชมรมรวมช่างด้วยใจ และ เป็น ต้องเรียกว่าเป็นครูฝึกสอนของสมาชิกเรานะครับแล้วก็ สมาชิกเราก็ โชคดีมากที่วันนี้ผมได้เจอกับอาจารย์ใจและอาจารย์ใจท่านก็ ให้ความเมตตาให้เราทำประวัติของท่าน พร้อมกับ เป็นกำลังสำคัญในอนาคตของชมรมรวมช่างด้วยใจครับ เรามาเจอตัวเป็นๆของอาจารย์เลยนะครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับครับ
อาจารย์แนะนำตัวเองหนะครับ
ครับผม เอายังไงเดีย
ก็ชื่อนามสกุลก่อน
ชื่อสมใจรักบุญครับ
ครับ
อายุ50
อยู่จังหวัด
มา บ้านเกิดเพชรบุรีฮะ
อ๋อเพชรบุรีแต่มนต์ขลังของประจวบก็เลยมาอยู่ประจวบ
ครับผม ครับ
นะครับ
<laughs>
ก่อนเข้าวงการช่างเมื่อก่อนอาจารย์ใจ ช่วยเล่าเบื้องต้นเลยครับก่อนจะเข้าวงการช่าง
ก็ ก่อนเข้าวงการก็ไม่มีอะไรมากครับเพราะว่า ก็จบป.6 ก็ฝึกงานที่อูฮะตามอู ก็เริ่มแรกก็ฝึกพวกรถเก๋งนี่แหละ
ครับ
ก็ อูปอช่างยนต์เพชรบุรี
เพชรบุรี
ครับผม
ครับ อยู่ตั้งแต่ปีอะไรครับ
จบป.6 ก็ อายุ3อ่ะ
อ๋ออยู่13 ตอนนี้50
อ่าฮะ ครับผม
โอ้โห เรียกว่าความบอดในวงการ รถยนต์เนี่ย
ก็อ่าฮะ ก็มาอยู่ประจวบก็มาทำให้รถแข่งซูบารุ
นานมาก อ๋อแต่งรถแข่งซูบารุครับ
พวกแรลลี่ ฮะ แรลลี่ ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว <laughs> ก็ทำเรื่อย
ก็หลังจากนั้นเราไปฝึกงานทั้งหมดกี่ปีครับ
ๆก็ที่ ฝึกงานนี่ ก็มาเริ่ม เปิดอูก็20ที่ว่าทำเอง
อ๋อก็ประมาณฝึกงานมา7 ปี
นะฮะ30ก็ประมาณ
30 กว่าปี
30ปี
ครับ รถส่วนมากจะรถ BM Volvo
อ่าฮะ
รถเบนซ์รถอะไรก็มาอยู่นี่หมดนะครับ
ครับก็
CX5 ก็มีนะใช่ไหม
ไอ้นี่ มาด้าสาม
มาด้า3
อ่าฮะ
อ๋อเนี่ย อันนี้ไอ้ ไดฮัตสุนะ
ฮะได้ตัวฮะ
<laughs> รุ่นเก่ายังทำได้นะ
อ่าฮะ ก็ฝึกตั้งแต่รุ่นเก่ามา
แล้ว ครับ เดี๋ยวอาจารย์วรเดชเดี๋ยวแพนกล้องนะสายไฟนะครับ
อ่าฮะ
การ wiring สายไฟเนี่ยอาจารย์ wiring เองหมดเลย
ครับผม
ครับ ลองดูนะกล้องเนี่ย โหทำเอง
อ่าฮะ
แล้วก็ ทำยังไงทันครับอาจารย์
ก็ อืม ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันก็ทำเรื่อย
ก็นัดกัน
ๆฮะฮะ
มีเวลาให้ช่างก็จัดการได้เรียบร้อยทุกคัน
ก็
นะ
ส่วนมากจะเป็นงานแก้งานที่ว่านั่นอ่ะมันถึงได้เยอะแบบเนี้ย
ส่วนมากเรางานแก้เข้ามา
อ่าฮะ
ในกลุ่มเขามาให้แก้เราก็แก้ให้เขา
ฮะ
นะครับเพราะว่าเรา อาวุโส ก็ต้องช่วยรุ่นหลังๆนะครับ
ก็ช่วยรุ่นน้องไป มีน้องมาปรึกษาก็ไม่เคยปิดนะก็บอกหมด
ครับ ก็เตรียมตัวเราต้อง อีกหลายๆปีข้างหน้านี้ก็รถไฟฟ้าจะเริ่มเข้ามาแล้วตอนนี้
อ่าฮะ
นะครับถ้าแบตเตอรี่ถูกเมื่อไหร่ รถไฟฟ้าจะมาเร็ว
ก็น่าศึกษาอยู่เหมือนกัน
ครับ คือ ในชมรมเราเตรียมข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้ว
อ่าฮะ
ครับแล้วก็ เรา จับมือกับ AC Delco
อืม
ก็คือจะมีการให้ความรู้เรื่องรถไฟฟ้าเชิงลึกเลย
อ่าฮะ
นะครับตอนนี้เขาทำ หนามาก
อืม
เราช่วยกันเตรียมข้อมูลอยู่ ก็คงไม่นานนะถ้า รถเริ่ม ตลาดเริ่มขยับเนี่ยเราจะอบรมทันทีนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัว
อ่าฮะ ก็เนี่ย
ครับ
ก็พยายามศึกษาอยู่เหมือนกันแหละ
ครับ
แต่ว่าราคามันยังสูงอยู่
คือถ้าสมมุติแบตเตอรี่หนึ่งลูกเนี่ยถ้าวิ่งหลายร้อยกิโลเนี่ยหลายแสนบาท
อ่าฮะ
แล้วรถเล็กๆคันหนึ่งล้านกว่าบาท
อ่าฮะ
ถ้าคนผ่อนส่งเนี่ย ผ่อนรถ พอผ่อนรถเสร็จเรียบร้อยอ้าวสมมุติว่าให้ผ่อนรถเสร็จแล้วทีนี้ต้องเตรียมเงินหลายแสนเพื่อซื้อแบตเตอรี่ไง
ใช่ ใช่ซื้อแบตเตอรี่ใช่
ครับแต่ถ้า คิดถึงระยะยาวมันก็คุ้มนะเพราะเอาค่าน้ำมันนั้น
ก็
ต้องเก็บทุกวัน
ใช่
ถ้าคนใช้เยอะๆเนี่ย
อ่าฮะ
ในกรุงเทพอ่ะตอนนี้ก็น่าสนใจแต่ต่างจังหวัดยังยาก เพราะสถานีชาร์จไม่มี
ใช่มัน
นะ
มีเพิ่งจะตั้งที่ไหนบ้างยังไม่รู้อะมันเพิ่งจะ
โอ้
เริ่ม
มันดูระยะเพราะว่าต้องชาร์จเร็วครับการเดินทางไกล
ใช่
เพราะฉะนั้นอย่าง รถเบนซ์รถวอลโว่อะไรเนี่ยวิ่งไปเนี่ยจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เนี่ย
อืม
ทีนี้ไม่ถึงที่ชาร์จก็ต้อง <laughs> ยก
ก็
ขึ้นยานแม่ไปชาร์จไฟอย่างนี้เป็นต้น
ใช่ อ่าฮะ
เพราะถ้ากรุงเทพเชียงใหม่เนี่ย600 กว่าโลเนี่ย ซึ่งในแบตเตอรี่เนี่ยไปถึงเชียงใหม่หมดพอดี
ใช่
นะแต่นี้ยังไม่ถึง
แต่ก็น่าจะ
สถานีชาร์จ
แต่ปั๊มชาร์จก็น่าอีกไม่นานแล้วน่าจะ
ต้องตั้งหลายๆจุดฮะ
ใช่
แล้วก็คือแบตเตอรี่มันจะเสื่อมลงไปเรื่อยไง
อืม
มันเสื่อมเรื่อยแต่เดี๋ยวนี้ในกลุ่มช่างเราเนี่ยรวมช่างในใจเขามีช่างที่ซ่อมเป็นช่อง
อ่าฮะ
พอวัดค่าวัดกระแสเสร็จร้อย
อืม
เปลี่ยนเป็นช่องได้อันนี้ ก็คือความโชคดีของผู้ใช้รถ
อ่าฮะ
ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งแพ อย่างของต่างประเทศมาจะมาทั้งแพเลย
อืม
อย่างนั้นมันแพง อย่างรถวอลโว่คันหนึ่ง2 ล้านกว่าบาทไฟฟ้า 100% เลย แล้วก็ถามเปลี่ยนแบตเตอรี่เท่าไหร่บอกล้านกว่าบาท
<laughs>
<laughs> ไม่รู้ก็จะขายได้หรือเปล่าไอ้ตรงนี้นะครับ
ใช่
หลังจากเปิดอู่มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ก็ต้องศึกษาด้วยตัวเองทั้งหมด
ครับผม
ตั้งแต่ซ่อมเกียร์ออโต้ซ่อมเครื่องยนต์แวริ่งสายไฟ
อ่าฮะ
แล้วทำอะไรอยู่ครับนอกจากนี้
ก็ ปกติก็ทำอยู่แบบนี้แหละไม่มีอะไรที่ว่ามัน
ครับพวกแอร์พวกอะไรได้ทำไหม
เอาทำอะ
แอร์ก็ทำไม่แบ่งให้ใครเลยนะ
ครับ ก็ มันเพราะว่าเป็นงานแปลงมันเนี้ย
ครับ
มันจะ ช่างมันไม่ทำเราก็ต้องมานั่งแปลงนั่งอะไรก็เลยตัดใจทำเอง
เพราะว่าจริงๆเนี่ยช่างเครื่องยนต์เนี่ย มันต้องทำให้ได้ทุกอย่าง
นะฮะ
เพราะว่าเครื่องยนต์เสร็จแล้วแอร์ต้องทำให้ได้ไม่ว่าสายไฟก็ต้องทำให้ได้
อ่ะ
ไดชาร์จก็ต้องทำให้ได้
อืม
ไดสตาร์ทต้องทำให้ได้ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นช่างเครื่องยนต์จะได้เปรียบนิดนึงนะครับ
วันนี้ก็พวก วางเครื่องติดตั้งเครื่องก็ทำหมด
การทำเองหมด
นะฮะ
วางเครื่องด้วย
ก็เหมือนเครื่องเจเนี่ยเดี๋ยวจะเอาลงเบนซ์มัน
เครื่องเจตัวนี้ลงเบนซ์
อ่าฮะ
เอาแปลงลงเบนซ์นะ
ครับ เพราะเป็นเบนซ์ตัวเก่านะเพราะว่ารุ่นใหม่เราไม่ทำ
วิ่งกระฉูดเลยทีนี้ ครับ
ว่ารุ่นใหม่เดี๋ยวมันเสียราคารถเลยไม่ทำให้
ก็เพราะรุ่นใหม่นี้ส่วนมาก จะเครื่องมันเล็กละ
ใช่
อย่างของผมไม่แค่ 1,300 เอง
อืม
ประหยัดน้ำมัน
ใช่รถรุ่นใหม่มันจะประหยัดละ
ครับ เครื่อง 1,300 ซีซีเนี่ยมันมีเทอร์โบช่วยไง
อืม อืม
มันก็เลยประหยัดน้ำมัน อย่างเนี้ยอย่าง BM เนี่ยก็น่าวางถ้าพูดถึงเครื่องมันแพงแล้วเครื่องมันเปราะนะก็เจมันจะทนกว่า
แต่ บีเอ็มเนี่ยผมจะวางไอ้3S 3S กำลัง
อ๋อ 3S 4 สูบก็พอ
สี่สูบก็พอ
6 สูบมันยาวมันก็ทุ้งตัวถังใช่ไหม
มัน น้ำหนักมันเกินเวลานั่นเพราะไอ้พวกโช้คมันรับไม่ไหว
รับไม่ไหว
นะ
หลายคันที่วางมาแล้วขายราคาถูกๆเยอะแยะเลยตอนนี้
ฮะ ใช่
ครับ
นอกจากเป็นตัวหกสูบอะถึงจะลงได้
ครับ
แต่ว่าเป็นตัวสี่สูบแล้วโช้คมันรับไม่ไหวโช้คแตกหมด
ตัวโน้ตใหญ่ ต้องตัว 520หรือ320ก็ได้
ใช่ 320ตัวหกสูบมันมีตัว
ครับ อันนั้นวางได้เพราะมันรับน้ำหนักเพราะมันเครื่อง 6 สูบอยู่แล้วเนาะ
อ่าฮะ
ในอนาคต ก็ต้องรบกวนอาจารย์ใจเป็นครูฝึกสอนของชมรมด้วยนะครับ
อ่าฮะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเชิญเข้าห้องช่าง แล้วก็แนะนำตัวคือห้องช่างเราเนี่ย มีระเบียบมากอะ
อืม
ห้ามส่งดอกไม้ก็คือไม่ส่งจะคุยกันเรื่องงานอย่างเดียว
อ่าฮะ
ใครส่งคำถามก็มาใครมีเวลาว่างก็เข้าไปตอบมาช่วยกันทำงานให้จบให้เร็วรวดเร็วขึ้น
ครับ ได้
แต่ถ้าห้องที่ว่า ส่งดอกไม้ส่งเรื่องต่างๆเข้ามามันไปขั้นกลาง
อ่าฮะ
ก็เลยคุยกันมันต้องเลื่อนก็เลยห้ามเด็ดขาด
อ่าฮะ
ห้ามส่งเลยก็เดี๋ยว คณะกรรมการจะ ติดต่อกลับมานะครับแล้วก็
ได้
เดี๋ยวขออนุญาตเชิญเข้าห้องช่างก็ตอนนี้เดี๋ยวต้องเรา add ไลน์กันแล้วล่ะเดี๋ยวไลน์ขึ้นมาครับ
ครับ
ในอนาคต อันใกล้นี้เราจะจัดอบรมเกียวโต
อ่าฮะ
เดี๋ยวต้องจัดที่ภาคตะวันออกก่อน
อืม
แล้วก็มาจัดเดี๋ยวจะรวมกลุ่มกันนะครับตั้งแต่ชุมพร
ได้
ประจวบเพชรบุรีเดี๋ยวมารวมกันแล้วก็ให้2 วันเสาร์อาทิตย์ ให้จบเป็นเคสๆไปเราได้ช่วยกันทำงานให้ไวขึ้น
อืม
เนาะ เดี๋ยวผมจะต้องสั่งเครื่องมือมาก่อน
อ่าฮะ
ตอนนี้เครื่องมือทำมาเนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้อย่างอาจารย์ปอทำมาอาจารย์ประภาสทำมาใช้ได้เลยแข็งแรงด้วย
อืม อืม
แต่ตัวเล็กตัวน้อยมันต้องกลึง
อ่าฮะ
นะครับต้องปลด หลายๆตัว น่าถ่ายน้ำมันเกียร์ออโต้ด้วยไหมครับ
ก็
ก็ถ่ายด้วยเปลี่ยนกอง
ใช่ใช่ฮะ
สมองเกียร์เนี่ย ถ้าคนเดียวเนี่ยโอ้โหเสียเวลาเยอะนะ
ใช่แต่ว่าบางทีก็ปัดมั่งอะไรมั่ง <laughs> ทำไม่ทัน
ครับทำไม่ทัน ขอให้นัดล่วงหน้านะอาจารย์เนาะ
อ่าฮะ
ครับ อีกหนึ่งครูฝึกสอนของชมรมรวมช่างด้วยใจและพร้อมกับ เดินทางคู่กับ AC Delco ในเร็ววันนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ใจ การทำงานของอาจารย์ใจนั้นเขาทำอย่างสายไฟนี่เขา เดินเองหมดเลยไวริ่งเองหมดเลย วางเครื่องใหม่ ตรงนี้ก็ ขอแสดงความยินดีด้วยที่อีกหนึ่งสมาชิกที่ รอบรู้หลายด้าน 30 กว่าปีที่อยู่ในวงการช่างนั้นท่านทำมาหมดเกือบทุกรุ่น แม้กระทั่งแต่งรถแข่งก็ทำมาแล้ว วันที่ชมรมรวมช่างได้ใจก็ ถือโอกาส เข้ามาเยี่ยมเยียนแล้วก็พูดคุย เพื่อ ประสานงานกันให้รวดเร็วขึ้น จังหวัดประจวบนะครับ เวลาขอความช่วยเหลือเข้ามา อาจารย์ใจจะอยู่ในนั้น จะมีหลาย ๆ ท่าน ถ้าเป็นรถยุโรปหรือว่ารถเล็กนั้น แนะนำที่อาจารย์สมใจจะดีกว่าว่าเขาเก่งทางนี้มากนะครับ ดูการทำงานดูรถจอดเราก็รู้เหมือนร้านอาหารนะ ร้านอาหารทำไม่อร่อยไม่มีคนไม่มีรถจอด แต่นี่เต็มหมดเลย ต้องรอคิว ก็ ขอฝากรุ่นหลังหน่อยนะอาจารย์
ครับผม
ว่าอาจารย์ให้แนวความคิดกับช่างรุ่นใหม่ เราสมควรจะเตรียมอะไรบ้าง
อืม ก็ ส่วนมากมีที่มาก็ปรึกษาก็ให้คำแนะนำหมดทุกคน
ครับ
ไม่เคยปิด
ก็ต้องเรียนรู้
อ่าฮะ
นะครับ คนรุ่นใหม่ต้องเรียนรู้นะครับรถใหม่ๆนี้เครื่องมือสำคัญมากตอนนี้ คือเวลาเราซ่อมเกียร์เสร็จเรียบร้อย ต้อง calibrate ถ้าไม่ calibrate มันไม่ทำงานอีก
อ่าฮะใช่
แอร์รุ่นใหม่ ถ้าไม่ calibrate มันไม่ยอมทำงาน
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องมือสำคัญมากเราเกาะกลุ่มกันไว้
โอ้ยเครื่องมือนี่สำคัญ
ครับ
ว่า เฉพาะขอบนี้ก็ลงไปหลายแสนอยู่เหมือนกันแหละ
นั่นแหละครับทำเท่าไหร่อยู่ในเครื่องมือหมด
อยู่ในเครื่องมือมัน
ครับ เพราะอาจารย์ก็มีทั้งสตาร์ที่จับเบนซ์โดยเฉพาะแล้วก็มี BM ต่างๆก็มี เพราะฉะนั้นเกาะกลุ่มกันไว้แล้วก็ เวลา ฉุกเฉินเราไม่มีเครื่องมือก็มาขอความร่วมมือกับ ครูบาอาจารย์เขาช่วยเหลือเต็มที่อยู่แล้วครับขอฝากหนึ่งอู่ครับที่จังหวัดประจวบ วันนี้ผมกับจันใจก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้ไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ